ย้อนกลับไปเมื่อ 20 กว่าปีก่อน มีเด็กคนหนึ่งอาศัยอยู่กับครอบครัว ครอบครัวของเธอฐานะปานกลาง บ้านเธอเป็นบ้านพัก2ชั้น มีบ้านหลายๆหลังติดกัน ขอเรียกแทนเด็กคนนี้ว่าบีนะคะ บีเป็นเด็กไม่ค่อยเชื่อเรื่องลี้ลับอะไรมากนัก แต่หลายๆคนในครอบครัวของเธอมีความเชื่อในด้านนี้ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสายมู พ่อแม่ของบีไม่ค่อยมีเวลาดูแลเธอ ปกติจะเจอคนในครอบครัวก็ตอนที่พวกเขาเลิกงาน บีจึงได้อยู่กับญาติๆซะเป็นส่วนมาก ในคืนคืนหนึ่งเธอเดินลงมาเข้าห้องน้ำ เธอได้พบเจอเงาดำผู้ชายสูงใหญ่ อยู่ข้างบ้านของเธอ ผู้ชายคนนั้นกำลังเดินเข้าห้องในบ้านหลังข้างๆของเธอ นั่นไม่ใช่บ้านของใครนะคะ ก็เป็นบ้านของญาติๆกัน แต่เธอไม่ได้ติดใจ เพราะผู้ชายคนนั้นหน้าตารูปร่างลักษณะคล้ายกับลุงของเธอ หรือเจ้าของห้องที่อยู่ด้านนั้น เช้ามาเธอได้ถามคนที่บ้านว่าลุงไปไหน แต่คำตอบที่ได้ เธอแอบสงสัยว่าเขาคนนั้นคือใครกันแน่ เพราะน้าของเธอกับพี่สะใภ้ยืนยันว่าลุงนั้นไม่ได้กลับมาบ้าน และข้างๆบ้านไม่ได้มีใคร เธอได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ เขาคือใครกันแน่ ต่อมาเธอได้นอนเล่นอยู่ภายในบ้าน และได้เจอผู้ชายร่างสูงใหญ่นี้อีกครั้ง แต่ลักษณะเหมือนกับคน แต่ครั้งนี้เขาแสดงตัวให้เห็นว่าเขานั้นไม่ใช่คนอย่างแน่นอน เพราะผู้ชายคนนี้เดินทะลุกำแพงหายจากไปต่อหน้าต่อตา ในเวลากลางวันแท้ๆ ไม่ควรมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ทำให้บีนั้นกลัวมากๆ บีเลยตัดสินใจเล่าให้พี่สะใภ้ฟัง และบอกว่าเห็นผู้ชายใส่เสื้อยืดสีขาวเดินหายเข้าไปในกำแพง พี่สะใภ้ได้ยินก็แอบตกใจและอุทานมาว่า ยังไม่ไปไหนอีกหรอ นานแล้วนะ เพราะเขาและพี่ชายก็ต่างเคยพบเจอเช่นกัน เป็นเงารูปร่างลักษณะเหมือนกับบีเล่าเลย ส่วนมากพี่ชายจะเป็นคนเจอ เพราะว่าตั้งแต่เด็กพี่ชายอยู่บ้านหลังนั้นมาตลอด และพอภรรยาเข้ามาหรือว่าพี่สะใภ้ก็พบเจออีกเหมือนกัน ลักษณะที่ทุกคนเจอเป็นแค่เห็นหลังไวๆเหมือนกัน ลักษณะหุ่นก็คือคล้ายกันหมด ตรงกับที่บีเล่า พอทุกคนเจอหลายๆครั้งเข้า ก็เหมือนกับว่ากลายเป็นความเคยชิน แต่เวลากลางคืนก็แอบไม่กล้าลงมาเข้าห้องน้ำนะคะ หลังจากช่วงที่เจอหลายๆครั้งก็จะเว้นระยะอยู่นะคะ บีเลยตัดสินใจเล่าให้แม่ฟัง แม่หนูเจอผู้ชายลักษณะสูงเข้มไม่อ้วน รูปร่างกลางๆ หุ่นคล้ายๆลุงเลย ชอบมาเดินตอนกลางคืน มองไปข้างๆบ้านทีไรก็แอบเจอตลอด แต่เขาไม่เคยมาเดินในบ้านของเรานะแม่ เขาแค่เดินอยู่หลังข้างๆ แม่ก็เลยตัดสินใจพูดว่า นั่นน่าจะเป็นตาของเอ็งนะ เพราะมีแค่คนเดียวที่ลักษณะคล้ายกับลุงของเอ็ง ต้องบอกก่อนนะคะว่าบีเกิดมาไม่เคยเจอตาเลยสักครั้ง เห็นก็แค่รูปที่เขาเอาไว้ทำบุญ แต่ที่แปลกอย่างหนึ่งคือบีไม่กล้าถามแม่เลย ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ คือเวลาที่ทุกบ้านมีคนตาย กระดูกนั้นจะถูกเก็บไว้ในโกศเล็กๆในบ้านคู่กับรูป เพื่อเอาไว้ทำบุญ แต่ที่บ้านของบีมีเพียงแค่รูปตาที่ตั้งไว้เท่านั้น แม่บอกว่าแม่ก็ทำบุญให้ตาตลอดนะ ทำไมตาถึงยังไม่ไปไหน เล่าแค่เพียงว่าตาหายไปจากบ้าน แล้วแม่ก็ตัดบทไป เพราะกลัวว่าบีจะกลัว หลายปีผ่านมา บีได้เรียนมหาวิทยาลัย และได้ไปอยู่หอพัก พอบีกลับถึงบ้านก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกแล้ว แล้วก็คงไม่น่าจะเจอตาอีก แต่สุดท้ายแล้ว เธอก็เจอตาอีกครั้งในลักษณะแบบเดิม เธอเลยตัดสินใจเล่าให้แม่ฟังอีกครั้ง แม่คิดอยู่นาน แม่เลยตัดสินใจเล่าว่า ควรเล่าให้บีฟัง เพราะตอนนี้บีอายุเกินกว่าที่จะเป็นเด็กน้อย แยกแยะอะไรได้แล้ว แม่ได้เล่าว่าเมื่อสมัยก่อนยายของเราเคยมีสามี คือก่อนหน้าตาหนึ่งคนนะคะ เป็นพระเอกลิเก แล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคน ก็คือป้าของเรา แต่ก็ได้เลิกลากันไป ก่อนมาเจอกับตา บ้านของเรามีอาชีพทำไร่ทำนา และตากับยายก็มีลูกเพิ่มอีก3คน คือลุง แม่ และน้า เองก็คือหลานแท้ๆของตา ก็คือคนที่พบเจอ แต่ตาเองไม่ค่อยเอางานเอาการเท่าไหร่ ยายลำบาก แค่นั้นยังไม่พอ ตาเองทำร้ายร่างกายยายตลอด จนทำให้พี่น้องของยายไม่พอใจ พี่น้องของยายก็คือบรรดาผู้ชายที่เป็นพี่น้องแท้ๆของยายนะคะ ได้พาตาไปที่นา จากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ได้พูดว่า ตาถูกตีตาย เพราะความโกรธแค้นของพี่น้องของยาย และถูกฝังไว้ใต้ต้นมะม่วงแถวคันนา แต่คนที่ทำร้ายแรกๆเขาไม่ยอมบอกหรือเล่าเหตุการณ์อะไรให้ลูกหลานฟังนะคะ แต่แม่ทราบเรื่องจากลูกหลานของคนที่ทำร้ายตาอีกที แต่ไม่มีใครรู้พิกัด จึงไม่มีกระดูกของตาอยู่ในบ้าน ต้องบอกก่อนนะคะว่า เรื่องนี้คือคนอื่นเล่าให้แม่ฟังอีกที ส่วนที่แม่เลือกที่จะเล่าให้เราฟัง คือคนที่ทำร้ายตา ตายไปนานแล้ว รวมถึงคนที่เคยเล่าให้แม่ฟังด้วย เขายืนยันกับแม่ว่าเรื่องที่เขาได้ยินมันคือเรื่องจริง ส่วนคนที่เล่านั้นก็ล้วนแต่เสียชีวิตกันไปหมดแล้วเหมือนกัน บีก็เลยเข้าใจว่าทำไมเธอต้องเจอเหตุการณ์ที่ตามมาเดินให้เห็นตลอดตั้งแต่เธอเกิดจนถึงวันนี้ และหลังจากวันที่เธอได้รู้ความจริง เธอไม่เคยพบเจอตาอีกเลย ต่อให้เธออยากเห็น อยากถามตาอีกครั้งก็ตาม เรื่องเล่าเป็นเพียงคำบอกเล่าจากปากสู่ปากนะคะ หากชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ